เห็นไม้กวาดดอกหญ้าก็ทำให้นึกถึงโยมย่า ย่าบอกว่าอย่าไปเดินข้ามไม้กวาดนะ จริงๆเขาก็ต้องการสอนให้เรามีความอ่อนโยนนั่นแหละโยม สอนด้วยความอ่อนโยนว่าทำยังไงลูกหลานจะอ่อนโยนกับสิ่งที่เขามีบุญคุณกับเราไม้กวาดแบบเนี้ย จอบแบบนี้ นะเสียมแบบนี้พลั่วแบบนั้น คือจุดประสงค์หนึ่งก็คงจะสอนให้เราอ่อนโยนรู้สึกนึกถึงบุญคุณเขาว่าเขาขวาดแทนเรามือเราขวาดแบบนี้ไม่ได้มือเราไม่แข็งพอเท่ากับจอบกับเสียมเขาก็ต้องการให้เราเนี่ยพยายามที่จะอ่อนโยนกับของใช้ในบ้านเมื่ออ่อนโยนกับสิ่งเหล่านี้ได้เราก็จะอ่อนโยนกับบุคคลได้กับสัตว์ที่เขามีบุญคุณต่อเราได้จุดประสงค์ก็เพื่อสอนให้เราอ่อนโยน แล้วก็คงจะป้องกันอันตรายจากการที่เราเดินข้ามไปแล้วเผลอไปเหยียบนะเช่นไปเหยียบจอบเหยียบเสียมแล้วกระดกขึ้นมาตีเราบาดเจ็บหรือว่าไปเหยียบด้ามไม้กวาดให้ด้ามไม้กวาดแตกแล้วใช้งานได้น้อยลงแทนที่จะใช้ได้นานๆนะไปเหยียบตรงขนดอกหญ้าก็ทำให้เขาขาดเขาเสียหายใช้งานได้ไม่นานเท่ากับการที่ระมัดระวัง จุดประสงค์ที่คนโบราณสอนก็คงจะเพื่อป้องกันอันตรายเพื่อให้เกิดความอ่อนโยนเพื่อให้เกิดการใช้งานได้นานๆเพื่อความประหยัดทุกสิ่งทุกอย่างเลย ในเวลาพอเห็นตรงนี้ก็ทำให้นึกถึงโยมย่าว่าอย่าข้ามนะเห็นไม้กวาดดอกหญ้านึกถึงโยมย่าว่าอย่าข้ามเขานะลูก ไม่ดีไม่ได้ต้องอ่อนโยนกับเขาเข้าไว้เขามีบุญคุณต่อเรา วันนี้พอนึกถึงว่าอย่าข้าม ก็นึกถึงว่าบางคนก็ข้ามหัวความคิดของผู้ใหญ่ข้ามหัวความคิดของเด็กบางทีผู้ใหญ่ก็ข้ามหัวความคิดเด็กเด็กบางทีก็คิดถูกคิดดีคิดได้แต่ผู้ใหญ่ก็ข้ามความคิด ข้ามหัวเด็กไปไม่เอาแกเป็นเด็กแกไม่มีสิทธิ์ที่จะคิด นะหรือว่าผู้ใหญ่ผู้สูงอายุคิดแต่เด็กก็มองข้ามไปนะแก่เกินไปแล้วมาคิดอะไรนักหนาในยุคนี้แบบนี้มันเป็นยุคของเด็กที่ ข้ามความคิดของผู้ใหญ่ฉะนั้นทุกๆความคิดทุกๆหัวมีความสำคัญอย่าข้ามความคิดของกันและกันเราอาจจะนำสิ่งที่เขากำลังคิด ในความรู้สึกของเขาเอามาปรับประยุกต์แล้วก็แก้ไขร่วมกันพัฒนา ชีวิตเรายังต้องพัฒนาอีกหลายๆเรื่อง เห็นไม้กวาดดอกหญ้าก็นึกถึงโยมย่าที่บอกว่าอย่าข้ามเขานะ เขามีบุญคุณกับเรา เมื่อจิตใจที่อ่อนโยนดีแล้วก็จะเป็นเหตุให้เกิดสมาธิและเกิดปัญญาได้ง่าย ขอเจริญพรเป็นกำลังใจจากสิ่งที่เห็น วันนี้เป็นวันวิสาขบูชา วันที่เราสาธุชนทั้งหลาย จะได้มาบูชาพระพุทธเจ้าในเดือนวิสาขะ วันเพ็ญเดือนหก พระพุทธเจ้าประสูติ หลังจากนั้นสามสิบห้าปี พระพุทธเจ้าก็ตรัสรู้ในวันเพ็ญเดือนหก และหลังจากนั้นอีกสี่สิบห้าปี พระพุทธเจ้าก็ปรินิพพานในวันเพ็ญเดือนหก ในทั้งสามวาระนี้ จึงชื่อว่าเป็นความอัศจรรย์ อัศจรรย์โดย การที่ประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน ในวันขึ้นสิบห้าค่ำทั้งสามวาระ และเดือนเดียวกัน จึงขอให้เราท่านสาธุชนทั้งหลาย ได้น้อมใจบูชาพระ เมื่อสักครู่นี้ พระอาจารย์ก็ได้นำญาติโยม เวียนเทียน ที่บริเวณอุโบสถของวัดเรียบร้อยแล้ว แต่ยังไม่ได้เวลาที่จะ พบกับญาติโยมทางบ้าน ก็จึงไม่ได้ไลฟ์ในช่วงเวลานั้น <coughs> เดี๋ยวตรงนี้เราก็คง จริงๆว่าจะเดิน จะใช้การเดินเวียนตรงนี้เอาแต่ก็เป็นการนั่งแล้วกันนะจะสะดวกดี เดี๋ยวสัญญาณทั้งเสียงและภาพจะไม่ สมบูรณ์ นะเมื่อคืนต้องขออภัยนะที่กำลังนำ สวดมนต์ปรากฏว่าไม่จบ นะเพราะว่าแบตเตอรี่หมดเสียก่อน อุปกรณ์เก่าๆโยมไม่ได้มีอุปกรณ์ใหม่ ป้าย <coughs> ไม่ได้มีอุปกรณ์ใหม่ป้ายแดงอะไร นะของเกรดกลางๆคุณภาพของแบตเตอรี่ก็ค่อนข้างจะ เต็มทีวันหนึ่งก็ชาร์จอยู่หลายครั้ง ไม่เป็นไรใช้งานได้ดีเหมือนกันเราจะได้ตั้งสติอยู่กับอุปกรณ์ที่มีคุณภาพเกรดกลางๆนะแล้วก็ทำงาน ให้ได้คุณภาพสูง กับอุปกรณ์ที่มีคุณภาพเกรดกลาง เป็นการฝึกสติเป็นการฝึกความสามารถ นะก็ดีเหมือนกันเราใช้สิ่งนี้แหละเป็นการฝึก บัดนี้ขอให้เราทุกท่านได้ตั้งใจ สรรเสริญพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อย่างละสามจบ นะเป็นการ เหมือนกับเราได้เวียนเทียน นะวันนี้ใครที่ไปเวียนเทียนมาแล้ว นะก็ขอให้ได้มา บูชาพระพร้อมกันอีกครั้งหนึ่ง ได้กล่าวคำสรรเสริญพระรัตนตรัยนี่เป็นมงคลกับปากเราจริงๆนะ อย่าไปสร้างบาปกับปากกับใคร ไปนินทาใครเขาเป็นบาปปากของเรา ไม่มีใครไม่ถูกนินทา แล้วก็ นัตถิโลเกอนินทิโต คนไม่ถูกนินทาไม่มีในโลก เราก็นึกถึงอีกคำหนึ่ง ว่าคนไม่ คนไม่นินทาใคร ก็ไม่มีในโลก แม้แต่เราเองที่บางทีเราก็คิดว่าเรานี่ก็ดีนักหนา แต่ก็ไม่พ้นจากการที่ปากเราจะต้องเผลอไปนินทา หรือว่าจงใจด้วยซ้ำ กับการสรรหาคำนินทามานินทาคนอื่นเขา ไม่มีใคร คนไม่ถูกนินทาไม่มีในโลกคนไม่นินทาคนอื่นก็ไม่มีในโลกเหมือนกัน เราเองก็นินทาคนอื่นซะจนปากเปียกปากแฉะพอสมควร นะจะเรียกว่าเป็นการพูดถึงให้มันละดูดีหน่อย พูดถึงเขาแต่บางทีก็ใส่อารมณ์เข้าไป นะใส่อะไรต่างๆเข้าไปจนบางทีนึกไปนึกมา นี่มันคำนินทาชัดๆเหมือนกันนะ งั้นอย่าสร้างสิ่งใดให้เป็นบาปปากบ่อยจนเกินไป พอชีวิตหวังจะบรรลุแต่อาจจะบรรลัยก็ได้เหมือนกันนะโยม ตั้งใจ อาตมาพระอาจารย์เวลาสวดมนต์นี่ก็จะหลับตาแต่ก็กลัวจังเลยว่าในขณะกำลังไลฟ์อยู่อย่างเนี้ย แล้วถ้ามีคนโทรเข้ามาเพราะว่าก็ใช้จากโทรศัพท์ที่โทรเข้าโทรออกนี่แหละ นะถ้าสัญญาณ drop ไปหายไปให้ทราบว่า มีคนกำลังโทรเข้ามานะหรือว่าแบตเตอรี่เสื่อมกระทันหันนะก็ต้องดูตามเหตุ แล้วแต่เวรแต่กรรมนะแล้วแต่เหตุปัจจัยแล้วแต่ความเหมาะสม ตั้งใจพร้อมกัน วันนี้วันวิสาขบูชาขอเราท่านทั้งหลาย ตั้งใจสวดสรรเสริญพระพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ นั่นเป็นเหตุให้จิตของเราสงบ เพื่อที่จะได้ เป็นการน้อมนำพระธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาปฏิบัติตาม เพื่อความมั่นใจ ว่าเราจะเป็นผู้ที่กำลังดำเนินไปสู่ความสิ้นอาสวะกิเลส เป็นผู้ที่หมั่นฝึกตน เพื่อละอาสวะให้ได้ในแต่ละวัน วันละเล็กวันละน้อย ทำความเข้าใจ เห็นทุกอย่างในสากลจักรวาล ผ่านทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ว่าไม่มีสิ่งใด ที่เกิดขึ้นและจีรังยั่งยืนเสมอทุกอย่างล้วนอนิจจังทุกขังอนัตตา เพื่อฝึกให้จิตนี้ เข้าใจให้ถูกเข้าใจให้ตรงและจิตจะได้ลดจากความยึดมั่นถือมั่นจนถึงซึ่งถึงที่สุด คือปราศจากความยึดถือ และ จิตหยุดการปรุงแต่ง ต้องเกิดจากการฝึกไป ครั้งละเล็กละน้อย และเวลาที่จะฝึกก็เหลือน้อยลงเข้าไปทุกทีทุกที ตั้งใจพร้อมกัน อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหิติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหิติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอบูชาพระพุทธเจ้า บูชาการประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพาน ขององค์พระบรมศาสดาจารย์ สัมมาสัมพุทธเจ้า หากไม่มีการตรัสรู้ครั้งนั้น ไม่มีการเผยแผ่พระธรรมครั้งนั้น เราทั้งหลาย คงจะมืดบอด ไม่เห็นหนทาง แนวทางปฏิบัติ เพื่อความสิ้นทุกข์ ขอบูชา การประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ข้าพเจ้าทั้งหลาย จะขอปฏิบัติตาม ไตรสิกขา ศีลสมาธิปัญญา ที่องค์พระบรมศาสดา ทรงวางรากฐานไว้ เพื่อถึงซึ่งความสิ้นทุกข์ ตามรอยพระพุทธเจ้าสืบไป ข้าพเจ้า หากล่วงเกินอันใด ในพระรัตนตรัย ด้วยความประมาทพลาดพลั้ง หรือแม้นความตั้งใจ ข้าพเจ้า จะตั้งใจสำรวมระวัง ไม่พลาดพลั้งในการเบื้องหน้าต่อไป บัดนี้ ข้าพเจ้า มีชีวิตใกล้ความตาย เข้าไปอีกวาระหนึ่งแล้ว ขอตั้งตนในความไม่ประมาท มีสติ ระลึกรู้อยู่ ในลมหายใจทั้งหลาย ตามคำสอนของพระพุทธเจ้า นับตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไปเทอญ ไม่มีอะไรนะโยมชีวิตก็ประมาณนี้แหละ เกิดมา แล้วก็ใช้ชีวิตแล้วก็ตายกันไป แต่ชาตินี้ต้องคุ้มค่ากว่าทุกชาติที่ผ่านมานะโยม พอการเวียนเกิดเวียนตายของเรามันก็เนิ่นนาน ตามที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ เนิ่นนาน และดูจากที่พระพุทธองค์ตรัสไว้แล้ว เราก็พอรู้ได้ว่าเนิ่นนานเกินไปแล้ว จากการเวียนเกิดเวียนตายนับภพนับชาติไม่ถ้วนแบบนี้ แล้วชาตินี้ได้อัตภาพเป็นมนุษย์แล้ว โอกาสที่จะได้ประพฤติปฏิบัติในร่างของความเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นไป ไม่ได้ ในภพภูมิในภพภูมิอื่นๆก็เป็นไปได้ยากมากๆแต่อัตภาพของความเป็นมนุษย์นี่แหละ ที่จะทำให้เรา เจริญสติได้ง่าย เห็นทุกข์เพื่อเข้าถึงความเห็นธรรม ก็ง่ายในอัตภาพนี้ เวลาแห่งความเป็นมนุษย์นี้จึงมีความสำคัญ ถ้าวันนี้เวลาหนึ่งวันหมดไป จากการที่ไม่ได้ตั้งใจมีสติระลึกรู้ลมหายใจเห็นความเกิดดับ เพื่อฝึกจิตให้เกิดความเบื่อหน่ายจากความยึดมั่น ถือว่าเป็นความขาดทุนที่สุดในแต่ละวัน ถ้าชีวิตหมดไปในแต่ละวัน โดยการเพียงแค่ทำกินทำใช้ ก็เป็นความจำเป็นที่ต้องทำใช้ทำกิน แต่ถ้าหากว่า ไม่ได้เจริญสติ เพื่อเห็นความเกิดดับให้จิตเบื่อหน่าย ยังไงก็ยังขาดทุน ในการใช้ชีวิตหมดไปวันหนึ่งวันหนึ่ง แต่ถ้าตั้งใจแล้ว ว่าวันนี้เราจะ เห็นความเกิดดับ เราจะเห็นเพื่อให้จิตมันค่อยๆสะสมความเบื่อหน่าย และคลายออกจากราคะโลภะโทสะโมหะ ค่อยๆคลายออกจากความรัดมัด หวงแหน เหนี่ยวไว้รั้งไว้กอดไว้ว่าสิ่งนั้นนี้เป็นของเรา ถ้าเราฝึกอย่างนี้ แม้นวันละน้อย ก็ยังชื่อได้ว่าได้กำไรแห่งการได้เกิดมา วันนี้เป็นวันสำคัญในทางพระพุทธศาสนา ก็ขอให้เราท่านทั้งหลาย ได้ตั้งใจประพฤติธรรมกันเถิด ถ้าไม่มีเวลาที่จะได้ไปในสถานที่ที่เหมาะ ก็ใช้สถานที่ที่ไม่เหมาะนั่นแหละ ในสถานที่ที่เป็นออฟฟิศที่มีแต่คน แข่งแย่งกัน บูลลี่กัน แทงข้างหลังกัน เหน็บแนมกัน ใส่ร้ายกัน เหมือนไก่ที่อยู่ในกรงเดียวกัน แล้วก็จิกตีกัน โดยหารู้ไม่ว่า ก็กำลังถูกขังอยู่ในคอกเดียวกัน แล้วก็ยังจิกตียังทำร้ายกัน โดยหวังเพียงแค่ข้าวเปลือกที่มากกว่าไก่ตัวอื่น แต่ถ้าไก่ที่ฉลาดแล้ว ก็จะพยายามช่วยกัน ออกแรงบิน ทำกำลังของตัวเองให้ดี เพื่อจะได้ออกจากกรงนี้ ออกจากที่ครอบนี้ และออกไปแหล่งที่มีอาหารสมบูรณ์กว่าในกรง วันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้เราท่านทั้งหลายได้ใช้ชีวิต ให้คุ้มค่าแห่งการได้เกิดมา เพื่อความสุขความเจริญ พระอาจารย์เองก็ยังไม่ได้เก่งกล้าอะไร ก็กำลังประพฤติปฏิบัติไป เป็นเพื่อนร่วมปฏิบัติกันนะโยมนะ ปฏิบัติคนเดียวมันเหงา ก็เลยรวมกันเป็นพวกเดียวกันกับเรา และปฏิบัติ พร้อมๆกันไป อภิวาทนาสีริสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง สาธุ